ดออเมีย กุโตกองมุ เศร้าตีชิง อาซุสุโก มาปิ้วจ้าเตมี ยคุมาอาซา อาเลียงอูสัว สักเยียงจ้าโผตมาดีอยู่ตยาไทยจ้าย่าบาเม มิมิโดแย่ เมียกโลเปกทา แต่ยาภาวนา ว่าเมียหนีสิงอัตวิง เธอเธอสิงยอง เจ้ายองอลา ตั้งชิงเต้าปากจีลิงล่าบาตอ ปกดอยกวอจิงดอกพยาโก โยแต่เมียกโนสัว เป็กเพกจ้าย้วย มิเมโดวาแหล ยังแหล่แทนาย ทุทุชาชา สางเมียงดอมูเสบา อีแก่โต มาอยู่จ้ายิง โดอเมีย แต่ยาแสกแหลก ไทเนจ้าชิงเพียง อาทุอายง ที่จ้าย่ามาข้าดอ ยิงยิงตาตาแน่ เมียกโหลดเป๊กทา โกคันดาเมียโกแล เพียเพียเลี้ยวเลี้ยว ป้อป้อปาปา โดเซกเมียโกปา เอเอเซเซ เต็งเต็งมุยมุย ยิงยิงแตะแตะ อาชักอาชาตอนนี้อย่าแทนไหน นูนูยังยัง ยาตั้งที่ชีเนบาเซ จิงโด แต่ต้องแต่ตา ไทเนจ้าตีนิ่งตาเบียงแต่ มิมิโด อาทุอาทก อายงปิ้วจ้ายาโอมิ อาเชกตะคุหมอ คุณคุแมว กรรมฐานอายง จ้าเย่าไหนดี คันดาโกเตบโหทานะเพียต่อ วานใบอะไรไปไหน เสกโกสุไซ อายงปิ้วทา จายาบาแม แอดี คุณคุ้มแมว บหุฐานะโสติมาแล วานใบอะไร ชักไตเนอตัง เนยาละมาอาแทก เล็กติขันอควา ยิงเยอะอะอเว เนยาเล่านามาเบีย เปียปาเดตนีอาเพียง ลอยลอยเลเน อาโชโกเปลยาหญิง มิมิโดเซกเมียโก วานใบอะไรของแท้มา อาทาปัวเมีย สุใจยาเบ พิเดโลตบอเอาทา จายาบาเม เซเล็กย้วย โดอเมีย เนสิงผู้เหมียว ปูซอเนจ้าเพียเด ชิงดาพยา ยกดอกวาตาสุสุโก มิมิโด กรรมฐานอายุ ปิวยาฐานะ วานใบปะโห ชักเนยาอัทโกตา จอเมียงตะดิงตง ลาดอมูที องสั่งปออง อายงปิ้วเนจ้าเซโลบาเด มิมิโด ยิงเวงโต อทุจัวเมียงลาบาตี บกดายบวา ชินดอบยาอี เมนาโด ชิวดอมูยาติเล ยคุตยาภาวนา ปวาเมียเนจาดู ตาดอ ตมีดอเมีย นีตู เชื่อตูชิวโดดาพิปาจองโก จีโยมาตาทายาบาเม ยิงโด ติงแต่สว สามีลาดามูเนตี ชิงดาพยา ยกดาบัวโก โยเตเมียโนตสิงโตย้อยเสกแทมาอาสิง ทิ้งเมียงลาเนปีโอเฉียงคองดอ แม็กดาดอมาอาซาปะเลงอาเช อาซงอาทิ จีโยอองเม จนย่อยย่อยเพียง ชิวสาผู้เหมียว ในแสงขนาดไหน ไล่ไล่แลแล แท็กแท็กต่างต่าง อะผ่านผ่าน ทักมานเซ็กแทมา ตะเซ็กเซ็ก ยุดภาพมาตา พัวเมียจ้ายามีอาเชงหมอ สัมมาอรหัง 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 หูดอ พยากองดอเมียปิงเพียปาเด อีโด เซ็กเซ็กแยงแยง พยากองดอ ว่าเมียชิงนิ่งอตู ยกบัวดอเมียโกเล สิ่งเซ็กมาเปีย มาเมมาเลี้ยว ทักขาตะเลเล ทิ้งทิ้งชาชา ผู้ด้วยตัวในเสียน อังแม่ปัวเมีย ในยะบะเม ยิงเดอองเมปัวเมียเสมุ ยิงตาลาเตนิ่งอเมีย โปปาเอยิง จีเลงชิงลานดอ เซ็กอสิงโก ยาชิงไหนปี ยกว่าดอเมียตีเล เยจีเยแขแก่ตะละกอง เจมงบานเวียง แก่ตะละกอง ยตนาเสิงเจ้าแก่ตะละกอง เวียงล้านจีตา ตั้งแต่สัวทิ้งปอสางแปดอมูเนตี ปงสังโก ผู้เมียงลาใน ดอมาเพียป่าแด ดอเพียป่าย้วย ยะคุมาคณะ มาจามาติง เลดวิงแบ ซาติงจิงป้า อาคายาดอมี กองโจตุขะ เด็กทามิงกลา อะเพียเพียโดโก แลกแหวไปไป ยาที่ไหนดอมีเพียจ้าบาย้วย มีมีโดอี เซ็กแท้จีลิงอสิงชิงล้านบาโดบงชิงกางชิงจีมีอเพียเน อาทุอองบานสิ่งในเจ้ายา มีมีโดอตุกยา มิงกลาเต็กดีเชี่ยเชี่ยเมียเมีย สู้ตองสู้อยู่ ตะคุกุโก เปียวหมูจ้าบี มีมีดอสวยเมียวมีอตวกปา เมตตาเปเว อาตอยตอยโก เซ็กแทอเมีย อายงซอยเลียก มโลกมาชา อเมียญญา อาต่างเต็กเต็ก เมียหลัวเป็กย้อย เอเอตาตา เพียเพียมานมาน อธิษฐานตญา